สวัสดีครับ จากร้าน T-Shop ประดับยนต์แต่งรถนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่น Pajero Sport สองพันสิบสอง นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูฟังก์ชันการใช้งานกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันที่รีโมทเดิมของรถเลยนะครับ รีโมทตัวนี้ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ สามารถสั่งเปิดและปิดที่รีโมทเดิมได้เลยนะครับ รัศมีรีโมทสั่งเปิดและปิดได้เลยนะครับ การใช้งานจะสะดวกสบายนะครับ ฝนตกยืนอยู่ในบ้านก็สามารถสั่งเปิดและปิดรีโมทได้นะครับ และยังสามารถสั่งเปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ มือเปิดเดิมเราแค่บีบฝาท้ายก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ สั่งเปิดที่สวิตช์ด้านท้ายนะครับ แค่กดปุ่ม ฝาท้ายก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ นอกจากนั้นยังสั่งเปิดและปิดจากในรถได้นะครับ สะดวกสบายนั่งอยู่ในรถเราก็สั่งเปิดและปิดที่สวิตช์ด้านหน้าได้นะครับ ทุกชุดจะมีระบบ safety กันหนีบและกันกระแทกนะครับ ถ้ามีสิ่งของกีดขวางมันจะหยุดทำงานทันทีนะครับ และดีดตัวขึ้นอัตโนมัติทันทีนะครับ ปลอดภัยไร้กังวลนะครับ เราจะไปดูงานติดตั้งกันนะครับ เรามีทีมงานมืออาชีพนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญในการติดตั้งนะครับ งานติดตั้งจะเรียบร้อยนะครับ เก็บงานอย่างดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบ้าสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ ที่ใส่เข้าไปใหม่นะครับ จะมีสวิตช์ปิดอยู่ด้านท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นชุดโช้คนะครับ ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ สังเกตดูการเก็บสายเราจะเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งลูกค้าจะเช็ดอย่างดีนะครับ เรามาลองเปิดและปิดที่รีโมทอีกทีนึงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกค้าจากนนทบุรีมากๆนะครับ ที่เลือกใช้บริการจากร้าน T-Shop ของเรา สนใจงานติดตั้งก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามีสินค้าและโปรโมชั่นดีๆมากมายรออยู่นะครับ วันนี้ต้องขอจบงานรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ